สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัด MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับทิปและ trick นะครับในเกม Last Epoch นะครับ part สองนะครับมาเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันดีกว่านะครับหลายคนนะครับอาจจะสงสัยนะครับว่าเราควรที่จะเลือก item ที่มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ damage หรือ flat damage หรือว่าเป็นตัวเลขตรงๆนั่นเองนะครับบางทีเพื่อนๆอาจจะเห็นว่า minion damage เปอร์เซ็นต์กับ minion ที่บวกตรงๆเอ๊ะบวกแค่ห้าบวกแค่สิบเองเรามาดูกันนะครับว่าตัวเลขไหนเนี่ยมันจะให้เยอะกว่ากันนะครับอ่ะโดยตอนแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวนะเราให้ Falcon นัตตีนะเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณหมื่นหมื่นกว่าถูกต้องไหมครับอ่ะ skill ของ Falcon นัทนะครับมันจะ scale มันจะ scale พร้อมกับอ่ะ มันจะ scale ที่ Physical Throwing แล้วก็ Minion นั่นเองนะ ตอนนี้จะเห็นอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ นะครับ หกร้อยหกสิบ นะ อ่ะ ต่อมานะครับ นัดใส่อันเนี้ย นัดใส่หมวกเนี้ยใช่ไหมเจ็ดสิบสี่ อ่า อันนี้มันเป็น เจ็ดสิบเก้า increase throwing damage นั่นเอง ก็แปลว่านัดจะเพิ่มแน่นอนนะครับ ก็คือจาก หกร้อยหกสิบ กลายเป็น เก้าร้อยยี่สิบ นั่นเอง เพิ่มมาเยอะเลยนะครับ สามร้อย นั่นเองก็เพิ่มประมาณเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตามที่มันบอกนะครับ อ่า โอเค สมมตินะลองตี เมื่อกี้นะคิดไปเท่าไหร่เห็นไหมเนี่ย เมื่อกี้นัดสูงสุดเท่าไหร่เนี่ยมันเจ็ดแปดพันเห็นไหมมันก็จะเพิ่มประมาณเนี่ยอ่าโอเคเราก็จะเห็น damage ที่มัน หมื่นเก้าพัน เพราะเมื่อกี้สูงสุดประมาณ หมื่นสี่พัน ใช่ไหมครับอ่า damage มันก็จะแกว่งแกว่งนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วถ้าสมมตินัดใส่ throwing damage นะครับมันจะเยอะกว่าไหมเรามาดูกันปุ๊บ หกร้อยเป็น หนึ่งพันเอ็ด เมื่อกี้เราได้แค่ เก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้เราได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งพันเอ็ด นั่นเองนะแต่มันเพิ่มแค่เท่าไหร่เอง สามสิบสาม throwing damage ทำไมบวก สามสิบสาม มันถึงเยอะกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวนัดลองตีให้ดูอีกรอบนะครับอ่ะเราเห็นแล้วปุ๊บเห็นไหม หมื่นหกพัน เมื่อกี้ หมื่นสี่พัน หมื่นเก้าพัน อ่ะเดี๋ยวมันต้องรอแบบให้ damage ใช่ไหม สองหมื่นเอ็ด เมื่อกี้ได้แค่ หมื่นเก้าพัน ถูกต้องไหมอ่ะ damage เนี่ย สองหมื่นห้าพัน อ่ะ สรุปสั้นๆนะครับสำหรับ flat damage นะครับที่มันบวกตัวเลขตรงๆกับบวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอันไหนดีกว่านะครับในช่วงต้นเกมนะครับจนถึงท้ายท้ายจนถึงท้ายกลางเกมก็คือไม่เกิน corruption สองร้อยนะครับตัวเลขธรรมดาจะดีกว่านะครับก็คือบวกเลขไปตรงๆนั่นเองนะแต่ถ้าหลัง corruption สองร้อย ไปแล้วนะครับตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยเริ่มจะมีผลให้เห็นแล้วว่ามันมากกว่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับตัว damage multiplication ของเพื่อนๆนั่นเองบางทีเพื่อนๆใส่ตัวบวก damage ไปแบบบวกตรงๆไปแล้วเยอะแล้วอีกประมาณชิ้นสองชิ้นอาจจะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับอ่ะอันนี้เป็นข้อสรุปแต่ถ้าจะคิดง่ายๆเลยก็คือพอเราเพิ่งเริ่มเล่นประมาณหนึ่งร้อย corruption หรือว่าเพิ่งเคลียร์ monolith แรกๆนะครับบวกตัวเลขจะไวสุดในช่วงเก็บเลเวลแล้วก็ช่วงเคลียร์ monolith เพื่อที่จะเอาบวกหนึ่งร้อย corruption นั่นเองนะฮะอ่ะเรามาดูข้อสองกันดีกว่านะครับข้อสองนี้น่าจะเป็นอะไรที่หลายๆคนอยากจะรู้อยู่แล้วนะครับถ้าเราไปดูที่ monolith นั่นเองหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า blessing มีอะไรบ้างนี่ blessing นั่นเองนะฮะเทคนิคในการที่เราจะเคลียร์ empower ให้เร็วที่สุดเราสามารถที่จะไปขวามือได้เลยก็คือไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เพราะว่ามันเคลียร์แค่ สาม อันนี้เราก็สามารถที่จะเปิด Corruption หนึ่งร้อย ได้แล้วนะนี่เห็นไหมฝั่งซ้ายนะไม่ได้เคลียร์เลยนะครับอ่ะอันนี้เป็นหลักๆนะแล้วเราจะเช็ค Blessing ได้ยังไง Blessing เราสามารถที่เช็คได้ตรงนี้นะครับ กด I inventory และไปกดที่ Blessing เราจะเช็คได้ว่าเรามี Blessing อะไรอยู่ และ Blessing ที่มันเหลือมีอะไรบ้างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นสามารถเช็คได้ในเว็บนะฮะเดี๋ยวนะจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างว่ามี Blessing อะไรบ้างนะ โดยภาพ Blessing ก็จะเป็นอยู่ข้างบนนี้นะครับ จะบอกหมดเลยว่า ตรง Monolith ชั้นไหนมีอะไรบ้างนะครับ For of Outcast นะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ normal จนไปถึงสูงสุดเลยนั่นเองฮะโดยการฟาร์ม Blessing นะครับ ผมแนะนำให้เราฟาร์มตอน Empower นั่นเองนะ ตอนแรกๆนะ ที่มันยังไม่ถึง Corruption หนึ่งร้อย ฟาร์มอะไรก็ฟาร์มไปเถอะครับ ไม่ต้องซีเรียสมากเพราะสุดท้าย เดี๋ยวเราจะต้องมาเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ในตรงนี้นั่นเองนะฮะใน Empower แล้วมันก็จะให้เปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าครับ ต่อมานะครับเป็นอีกทิปหนึ่งนะครับในการที่จะทำให้เพื่อนๆ สามารถที่จะเพิ่ม damage ได้แบบเสถียรโดยที่ไม่ต้องคิดเลยว่าเอาอะไรอะไรนะครับก็คือการเพิ่มเลเวลของสกิลนั่นเอง หลายคนอาจจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ Falconry นะก็คือเป็นสกิล damage หลักเพราะนัดเล่นเหมือนกับสายนกเนาะก็คือจะ สามสิบ แล้วแล้วก็ Dive Bomb เนี่ยยี่สิบหก เลยนะครับอ่ะหลักๆที่เราจะหาได้หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเราสามารถที่จะหาได้จาก unique นะครับแต่เราสามารถที่จะหาได้จากไอเทมชิ้นอื่นอีกก็คือจะเป็นหมวกนะครับหมวกเสื้อนะครับหมวกเสื้อแล้วก็มือนะหมวกเสื้อมือนะครับที่เราสามารถที่จะหาบวกเพิ่มสกิลได้หลักๆ หมวกเสื้อมือนะครับแล้วก็จะเป็น unique อื่นๆนะที่เพิ่มมาและยังมีอีกหลายแบบหลายอาชีพนะหลาย mastery นะครับที่สามารถมีตรงจุดอื่นได้นะครับ Relic ก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นที่เพิ่มทุกสกิลเลยนะ ต่อมานะครับหลายๆ คนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ Loot Filter นะครับวันนี้น่าจะไม่ได้พูดเกี่ยวกับ Loot Filter นะแต่เราสามารถที่จะไปดูได้ในเว็บนะครับว่าอาชีพเราใช้ Loot Filter ยังไงนะครับแต่บางทีเวลาเรา drop ไอเทมเนี่ย drop มาแล้ว Loot Filter เราบางทีเราอาจจะ setting ผิด หรือว่ามันมีไอเทมบางไอเทมที่เราอยากจะได้ เราสามารถที่จะกด X ในคีย์บอร์ดเพื่อที่จะโชว์ดูได้ว่าเอ้ยไอเทมไหนดีจริงหรือไม่ดีจริงนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีเหมือนกับไอเทม Exalt อันไหนที่เราอาจจะเอาไปใช้เพื่อที่จะไปผสมอ่าไปผสม unique เพื่อที่จะได้เป็น Legendary ได้นะ ก็เราก็สามารถที่จะกด X เพื่อที่จะโชว์ได้ทั้งหมดนะ แล้วเราก็สามารถที่จะกดเก็บได้อย่างนี้อีกด้วยนะฮะอ่าถือว่าเป็นตัวช่วยหลาย ๆ อย่างนะก็เพิ่งเจอเองนะอ่ะต่อมาก็จะเป็นเราสามารถคลิกขวาที่กุญแจ แล้วเราสามารถที่จะคลิกวาร์ปไปที่ Target เหมือนกับ dungeon ที่เราอยากจะไปฟาร์มได้เลยนะฮะอ่าอันนี้เป็นแบบเหมือนอะไรที่ง่ายๆ เราไม่ต้องกด M เลย map มันอยู่ไหนอยู่ไหนนะ อันนี้ก็เพิ่งเจอเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า Target Dummy ที่เราจะไปเช็คว่า เอ้ย บิวนี้ดีไหม โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบเหมือนกับโฟกัสใน Monolith นะฮะ เราสามารถมาที่ตรงนี้นะ Champion Arena หรือว่าตรงกดที่คลิก Arena Key แล้วก็วาร์ปมานั่นเองนะฮะ ถ้าใครยังไม่เคยมาก่อนนะครับ ก็สามารถที่จะเดินมาทางซ้ายวาร์ปตรงนี้เดินเดินเดินมา แล้วก็จะมีเหมือนกับ dummy ให้เราได้ลองเล่นนะครับ ว่า damage หรือบิวเราเนี่ยสามารถที่จะโจมตีได้แรงแค่ไหนแล้วนั่นเองนะฮะอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็น tip part สองนะ tip แล้วก็ trick part สองของนัทนะฮะ ถ้าเพื่อนๆมี tip หรือ trick อะไรใหม่ๆ สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้นัทขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ